สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ DIY เกษตรนะครับ จะพาท่านมา แนะนำการใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องการใช้ โซลาร์เซลล์แผง ยี่สิบ วัตต์นะครับกับเสาคอนโดผักสามเสา ว่าไฟที่เรามีเนี่ยมันจะพอหรือไม่นะครับก็จะมีหนึ่งเสาหนึ่งตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นนะครับ อ่าแล้วก็มีเสาเสาที่สอง มีเสาที่สาม ทีนี้มาดูระบบใกล้ๆนะครับ นะครับมาดูระบบใกล้ๆก็จะ ก็จะเป็นแผงข้างบนนะครับแผง ยี่สิบ วัตต์นะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบ วัตต์ และตรงนี้ผมก็จะติดหลอดไฟส่องสว่าง สำหรับเราทำงานกลางคืนในสวนด้วยก็เราสามารถใช้ไฟจากแบตนี้ได้ครับนะครับถ้าถ้าไม่ใช้ทั้งคืนเนี่ยเพียงพออันนี้ไฟห้าสิบวัตต์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจะ แนะนำระบบนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับคือเดิมเนี่ย เรา ใช้แบต ที่เขาขาย นะครับแบตยี่สิบวัตต์เนี่ยจะไม่ค่อยทนแต่ปรากฏว่าพอมาเปลี่ยนเป็น แบตสิบสองโวลต์เจ็ดแอมป์ของแบตมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะทนนะครับแบตแบบนี้จะทนกว่านะครับเราเราสามารถไปหาจากมอเตอร์ไซค์เก่าก็ได้ครับนะครับที่ อ่าที่แบตแบตยังใช้ได้นะครับเอามาใช้แบบนี้จะทนกว่าแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็นอกจากแผงก็จะมีแบบมี charger นะครับทีนี้ อ่าสิ่งสำคัญตัวหนึ่งก็คืออ่า timer นะครับ timer ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสำหรับ สำหรับคอนโดโน้นนะครับ timer ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่เขาตั้งมาจากโรงงานรุ่นล่าสุดก็จะใหญ่กว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับแต่เขาก็จะบอกว่าอ่าสำหรับผักปลูกแบบแอโรโพนิกนะครับ aeroponic system ข้างบนก็จะถ้าสามปิดสามอ่าเปิดสามสิบนาทีนะครับปิดยี่สิบนาทีก็จะเป็นไฮโดรโปนิก นะครับถ้าเป็นแล้วเกี่ยวกับระบบความชื้นก็จะเปิดหนึ่งนาทีปิดยี่สิบวินาที นะครับอ่านี่ทำจากนี่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ถ้าระบบแบบนี้แผงแนวตั้งอย่างนี้นะครับเรียกว่าระบบแอโรโปนิกนะครับก็ใช้วิธีการเปิดนะครับเปิดยี่สิบวิปิดสามสิบนาที อ่านะครับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคอนโดนี้นะครับแล้วเราจะพ่วงอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมเตรียมสายไว้แล้ว นะครับอันนี้เราก็เก็บมาจากสายไฟเก่าเนาะ อ่าจะพ่วงไปที่คอนโดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราก็มาเชื่อม อ่านะครับไฟออกจาก charger นะครับ สองอันนี้อ่าผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ เนี่ยเราเคยต่อสองอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับทีนี้แล้วก็จะมาเชื่อมอันที่สาม นะครับคอนโดที่สามเข้าไป นะครับก็สีฟ้าน่าจะเข้ากับ อ่าสีฟ้าน่าจะเป็นขั้ว ขั้วลบนะครับ ลบนะครับแดงบวกกับลบสีฟ้าก็ใส่สีฟ้าเข้าไปอย่างนี้ นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่า ปลูกผักแนวตั้งเนี่ยต้องเปิดไฟทั้งวันทั้งคืนอันนี้ไม่ต้องครับเราใช้ ไฟในบ้านหรือไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้ก็ประหยัด นะครับก็ไม่ต้องใช้ไฟบ้านบางคนอาจจะไปอยู่ทุ่งนาหรืออยู่ที่ที่ไม่มีไฟ เราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับเรา อาจจะหาแบตถ้าแบตเตอรี่แพงเราก็ไปหาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆนะครับที่ยังใช้งานได้เอามาใช้ได้ครับมาใช้ได้ อ่าผมเชื่อมเข้าแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เราเชื่อมทั้งสามนะครับ คอนโดที่หนึ่งคอนโดที่สองแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปดูทางโน้นนะครับคอนโดที่สามต่อจากเราแรกเราต่อ เข้ากับ charger ก่อนนะครับ อ่าแดงบวก เอาตรงนี้นะครับแดงบวก รูนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ขันไอ้พวงขันน็อตยึด สายไฟให้แน่นกับ charger นะครับ อ่าแล้วก็ขั้วลบนะครับเข้ากับตรงนี้ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ คือพอระบบไฟเราต่อปุ๊บเนี่ยปั๊มก็จะทำงาน นะครับไฟก็จะถูกดึงไปใช้นะครับจาก สิบสองจุดห้า เหลือ สิบสองจุดสาม นาที นะครับแต่ก็ยังเพียงพอนะครับเพราะว่า ปั๊มเราเนี่ยแค่ สิบสอง โวลต์เองอันนี้ยังเหลือตั้ง สิบสองจุดสาม นะครับ ทีนี้ผมต่อ นะครับสายไฟเรียบร้อยนะครับทั้งสาม ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวลืมแนะนำอุปกรณ์ตรงนี้ตัวแนะนำอุปกรณ์ตรงนี้ก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า cycle timer นะครับที่อ่าผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับตอนนี้ก็มีขายใน Shopee และก็ Lazada นะครับ สำหรับ use for aeroponic system ก็สำหรับผักผักแนวตั้งนะครับก็ปิด ยี่สิบ วินาทีเปิด สามสิบ นาทีนะครับถ้าไฮโดรโปนิกก็จะเป็นเปิด สามสิบ อันนี้เป็นเป็นเป็นที่เขาตั้งมาแล้วคือปิด ยี่สิบ เปิด สามสิบ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหม่ครับที่เราสามารถตั้งเวลาได้เดี๋ยวผมจะให้ดู สำหรับปั๊มที่ใช้เดิมก็จะใช้ปั๊มนี้ครับแต่อันนี้ไม่ค่อยทนครับไม่ค่อยทนเท่าไหร่ อ่าผมแนะนำให้รุ่นนี้ครับแต่ว่าอันนี้มันมันร้อยยี่สิบวัตต์เราลดวัตต์ลงมาก็ได้ครับเราไม่ต้องการน้ำแรงขนาดนั้นสิบสองโวลต์แล้วก็อาจจะใช้วัตต์ต่ำๆวัตต์อันนี้ก็แค่สิบ สิบห้าวัตต์เองนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู ตรงนี้ครับ อ่าเรานะครับต่อเรียบร้อยนะครับ เราต่อเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูอ่าอันนี้ผม ดึงขึ้นมาให้ดูนะครับอันนี้เราใช้ไฟบ้านอยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยมีอะแดปเตอร์แปลงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้คือเป็น อ่า cycle timer ที่ตั้งเวลาได้นะครับ อันนี้ผมผมตั้งเวลาให้เปิด นะครับ สี่สิบวินาทีอันนั้นยี่สิบเนาะอันนี้เราตั้งมาเป็นสี่สิบวินาที แล้วก็แล้วก็ปิดสิบห้านาทีเดี๋ยวผมจะถอด อ่าออกจากตัวนี้ก่อนนะครับเราตรงนี้ เราจะมาใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แทน อ่าเราก็ต่อสายนี้เข้ากับ กับ timer เลยครับ นะครับ อ่านะครับ ก็จะได้แล้วครับดูนะครับ ไฟก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเราต่อเสร็จนะครับ อันนี้คือ อ่า เราต่อเข้ากับ timer เสร็จแล้วก็มาต่อเข้ากับปั๊มครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำนะครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ยครับดูดูน้ำดูน้ำน้ำไหลนะครับ ในต้นผักนะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ทีนี้ ทำงานเนี่ย อันนี้เนี่ยนะครับ เราตั้งไว้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น สี่สิบ วินาที ตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ระบบใกล้ๆนี่นะครับ อ่านะครับ เจ็ด หก ก็จะไล่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอพอหมดมันก็จะตัดนะครับ ปุ๊บ อ่า ก็ตัด จะขึ้น สิบห้า นาทีทันทีครับ นาทีก็จะขึ้น minute ก็คือนาทีก็คือแสดงว่าปิด นะครับ ถ้าแดงก็คือปิด ถ้าเขียวก็คือเปิดนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ ปิด สิบห้า นาที พอครบ สิบห้า นาทีก็จะระบบก็จะมาเปิดใหม่ นะครับ เปิด สี่สิบ วินาที อันนี้ผมตั้งไว้ สี่สิบ วินะครับ เปิดน้ำ สี่สิบ วิ ที่จริงถ้าระบบทั่วๆไปโดยเฉลี่ยก็คือนะครับ แอโรโพนิกก็คือเปิดแค่ ยี่สิบ วินะครับ ปิด สามสิบ นาทีก็เพียงพอครับ ผักเราไม่เหี่ยวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา จะมา อ่า ให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ มาดูระบบไฟ ถ้าสมมุติว่า เราต้องการ อ่า ไฟส่องสว่างอย่างนี้นะครับ อ่า นี่เป็นไฟ กลางคืนเราอยากจะทำงานเรามา เลิกงานมาเราไม่มีเวลาอยากจะทำงานปลูกผักอะไรเล็กๆหน้าบ้านเราเราก็ อ่า เราดูว่าเราผมจะใช้ไฟจากตรงนี้นะครับ อ่าเราถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าคอนโดผักเนี่ยบางทีกลางคืน อันนี้เราไม่ไม่ไม่เปิดปั๊มน้ำก็ได้ครับ ไม่เหี่ยวนะครับ เราอาจจะใช้เวลาทำสวนในบ้านเรา นะครับ อ่า ประมาณสองสามชั่วโมงนะครับ สี่ห้าทุ่มมีสบายมากไฟเพียงพอ ดูไฟครับ อ่า ดูที่ไฟนะครับ อันนี้ใช้มานานครับ บางหลอดอาจจะเสียไปแต่ว่ายังให้ความสว่าง อันนี้ยังห้าสิบวัตต์ นะครับ จากนั้นก็คือ นะครับ อ่า ไฟโซลาร์เซลล์แค่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ราคาก็ตอนนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาทไม่แพงครับ นะครับ แล้วก็ลงทุนซื้อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อย ถ้าเราได้แบตเตอรี่เก่านะครับ ก็ขายถูกกว่านี้ครับ อันนี้ก็ร้อยกว่าบาท charger นะครับ ที่เหลือก็เป็น timer เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทดลองทดสอบนะครับพาท่านทดสอบเรื่องการใช้อ่า นะครับ คือตอนนี้ จะเห็นว่า ผมใช้ cycle timer ทั้งทั้งสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนาะ ก็ตัวหนึ่งก็สี่ห้าร้อยก็ นะครับ อ่าจะยังเปลืองอยู่ ต่อไปเนี่ยคราวหน้าผมจะใช้ cycle timer ตัวเดียวนะครับ จะลองทดสอบดูนะครับ ลอง ตัดออกทั้งหมดแล้วก็เชื่อมเอา cycle timer ตัวเดียว แล้วก็ ให้มันทำงานพร้อมกัน อันนี้ทั้งสามคอนโดจะทำงานไม่พร้อมกันนะครับ เนื่องจากว่าแต่แต่ละอันเนี่ย นะครับ ระบบมันคนละอันนะครับ แล้วก็เราเราเสียบช่วงเวลาที่เราเสียบ cycle timer คนละเวลากัน แต่ถ้าเราใช้ตัวเดียวเนี่ย ก็พอถึงเวลาก็จะทำงานพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันนะครับ ว่าผมจะใช้ cycle timer ตัวเดียวแล้วพ่วงไปผักทั้งสามคอนโดได้หรือไม่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ